ต่อไปนี้บ่ต้องปลูกมันได้บักถั่วดิน ปลูกข้าวได้แกลบ ปลูกอ้อยได้หัวสิงไคอีกต่อไป
แล้วสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะ ห้วย
มาเอาสารปรับปรุงดิน UNCHUN ชนิดเม็ดไปรองพื้นก่อนปลูกมัน ปลูกข้าว ปลูกอ้อย เด้อ เมื่อดินอุดมสมบูรณ์ ร่วนซุย ผุพยวย แมงจีซอน ขี้กระเดียนก็สิกลับมาพรวนดินให้โดยอัตโนมัติ ปลูกพืชอันใดก็งาม มาซอยกันฟื้นฟูบำรุงดินด้วยสารปรับปรุงดิน UNCHUN ชนิดเม็ด สูตร 1 เม็ดห้าสี กระสอบละ 680 บาท สารปรับปรุงดิน UNCHUN ชนิดเม็ด สูตร 2 เม็ดสีดำ กระสอบละ 450 บาท ใส่ผสมปุ๋ยเคมีสูตร 4 ต่อ 1 มาเอาเองลดกระสอบละ 10 บาท ซื้อ 10 กระสอบแถม 1 กระสอบ ซื้อสะสมไปเรื่อยๆ ครบ 10 กระสอบ แถม 1 กระสอบ ฝากพิจารณา อ้อย 1 ถึง 3 เดือน ฉีดพ่นคู่กับอะมิโน UNCHUN ฝาเขียว อ้อย 7 เดือน ฉีดพ่นฝาเหลือง เพิ่มน้ำตาล 064 254 4583